มื้อนี้เราจะพาทุกท่านมาเฮ็ดเตาเผาถ่านไร้ควัน หรือว่าเตาซูเปอร์ซันจากถังสองร้อยลิตรนั่นเอง ที่ทุกท่านรับชมคลิปแล้วก็สามารถทำเองได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้เราจะใช้ถังสองร้อยลิตรชนิดแบบเปิดฝาถังบ่ได้ เพื่อจะให้ทุกท่านสามารถเฮ็ดเตาเผาถ่านได้ สิเป็นแบบฝาเปิดได้หรือเปิดบ่ได้ก็สามารถเฮ็ดได้ครับ สำหรับวิธีเปิดฝาถังให้เราใช้ลูกหมูหรือว่าหินเจีย ตัดไปที่ด้านข้างของถังประมาณสองมิล เมื่อเราทำการตัดรอบๆถังแล้ว ถังของเราก็จะกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกรอบ โดยที่ฝาถังยังกลับมาใช้ได้ปกติ สำหรับคลิปนี้เราจะใช้เหล็กกล่องสามคูณสามนิ้วเป็นตัวอย่าง และเหล็กกล่องหนึ่งคูณหนึ่งนิ้ว เราจะใช้เหล็กหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วความยาวเจ็ดสิบสามเซนติเมตร แล้วเราก็เชื่อมแบบลักษณะสี่สิบห้าข้องอแบบนี้เลยครับ เมื่อเราเชื่อมเสร็จแล้ว ลักษณะก็จะออกมาดังภาพตัวอย่างครับผม และใช้เหล็กกล่องหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วตัดประมาณห้าเซนเชื่อมบริเวณปลายปล่องไฟเพื่อจะยึดเข้ากับปล่องไฟครับผม สำหรับปล่องไฟของเหล็กสามคูณสามนิ้ว เราจะใช้ความยาวหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรครับ และทำการเจาะรูโดยวัดขึ้นมาสองเซน แล้วก็ทำการเจาะรูเลยครับ พอทำการเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้เหล็กท่อแก๊สหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วมาประกบและทำการเชื่อมให้แน่นหนาครับ เมื่อเราทำการเชื่อมปล่องไฟกับท่อแก๊สเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลักษณะก็จะออกมาดังภาพตัวอย่างครับผม สำหรับการเจาะก้นถัง เราจะใช้เหล็กสามคูณสามนิ้ว หาจุดกึ่งกลาง และทำการมาร์กให้เสร็จเรียบร้อย เมื่อมาร์กเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราวัดเข้าไปหนึ่งเซนติเมตร และตัดในวงรอบข้างใน เพื่อว่าเราจะได้งอขึ้น และเอาเหล็กปล่องไฟสามคูณสามนิ้ว เข้าไปและทำการเชื่อมให้แน่นหนาครับ สำหรับฝาถังหาจุดกึ่งกลางแล้วก็สามารถตัดได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการใส่เหล็กสามคูณสามนิ้ว หรือว่าท่อไฟและท่อแก๊สเข้าไปในถัง ข้อดีของการงอเหล็กที่ก้นถัง เวลาเราใส่เหล็กสามคูณสามนิ้วเข้าไปแล้ว เวลาเชื่อมก็จะเชื่อมง่าย เตาก็จะมีความแข็งแรงทนทานครับผม ทำการเชื่อมให้แน่นหนา อย่าให้มีรูรั่ว ถึงจะมีรูรั่วก็ขอให้น้อยที่สุดครับ เข้าสู่ขั้นตอนเสริมเหล็กรับน้ำหนักของไม้ เราจะใช้เหล็กเส้นเชื่อมไปที่บริเวณก้นถัง จะใช้สองเส้นหรือว่าสี่เส้นก็สามารถใช้ได้ครับ ข้อดีของการเสริมเหล็กก็เพื่อรับน้ำหนักของไม้ และเวลาเตาร้อนจะบ่สูญเสียรูปทรงของเตาครับ ส่วนข้างบนปากถัง เราจะใช้เหล็กเส้นหนึ่งเส้นเพื่อยึดท่อแก๊สกับถังให้แน่นหนา เพื่อการเปิดปิดที่ง่าย เราจะเสริมหูหิ้วให้กับฝาถัง เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเตาเผาถ่านไร้ควันหรือว่าเตาซุปเปอร์ซันนั่นเองครับผม ข้อดีของเตาซุปเปอร์ซัน หนึ่งไร้ควัน สามารถเคลื่อนย้ายได้ เก็บถ่านได้เร็ว บ่ต้องคอยมาปิดเตา เตาจะทำการดับตัวเอง บ่ต้องกังวลว่ามีขี้เถ้า และเตาตัวนี้ก็ยังไร้ขี้เถ้าอีกด้วยครับ เมื่อเตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการเผาสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมเลยครับผม เมื่อเราทำการจุดไฟประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ไม้ข้างในเริ่มคายแก๊ส เมื่อเราปิดฝาให้สนิท แก๊สจะบ่สามารถออกข้างบนได้ แก๊สจะส่งลงมาจากท่อแก๊สลงมาด้านล่าง ทำให้แก๊สอยู่ในถังวนลงมาติดไฟด้านล่าง และเกิดการเผาไหม้ตัวเอง พอถึงขั้นตอนนี้แล้ว เราบ่จำเป็นต้องจะเติมฟืนด้านล่าง เพราะว่าเตาจะเผาไหม้ตัวเองครับ เมื่อแก๊สเบิด เราก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงก็สามารถเปิดเตาได้เลยครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นผลไม้ที่ผมได้ทำการทดลองเอามาเผาในเตาเผาถ่านไร้ควันของเรา จะสังเกตได้ว่าผลไม้ของเราก็ยังคงรูปเหมือนเดิมครับผม สำหรับถ่านของเราที่ได้ออกมา จะสังเกตได้เลยว่าจะบ่มีขี้เถ้า เพราะว่าเตาของเราจะเป็นลักษณะการอบ จะบ่เป็นการเผาไหม้ สำหรับคลิปนี้ผมก็พาพี่พาน้องมารับชมเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ